สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านก็มาพบกับทางช่องคนเกษตร จชตนะครับ วันนี้ครับก็มาแนะนำนะครับ เรื่องราวของการดูแลทุเรียนระยะชิดนะครับสาม คูณสิบเมตรนะครับในช่วงอายุหนึ่ง ถึงสองปีนะครับคือเริ่มปลูกนะครับ จนถึงสองปีนะครับแต่แปลงนี้ยังไม่ถึงสองปีนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมชมนะครับเรื่องแรกก็คือการ ดูแล การให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องแรกก่อนนะครับน้ำนะครับพอเราปลูกปั๊บช่วงแรกเราต้องเดือนแรกนะครับเราต้องไม่พลาดเรื่องราวของการ ให้น้ำนะครับ ก็คือขยันครับดูอย่าให้แฉะเกินไป ก็ให้สลับแห้งบ้างนะครับเพื่อที่จะให้รากทุเรียนได้หายจงหายใจนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ใครต้องการอยากจะได้คลิปไหนนะครับก็สามารถที่จะ ทักทายมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ทักทายมาอยากจะได้คลิปไหนนะครับก็ขอคลิปกันเข้ามาผมจะส่งให้นะครับ ก็ พอเราปลูกได้เริ่มต้นที่จะแข็งแรงนะครับ เราก็ต้องมีการให้ทั้งน้ำและก็ให้ทั้งปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยบางท่านก็บอกว่าไม่ต้องให้นะครับ ไม่ได้นะครับทุเรียนเราต้องให้เพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่โตเร็วนะครับ ก็ให้ทั้งอินทรีย์และเคมีก็คือเน้น ทางดินเป็นหลักนะครับท่านไม่ต้องไปเน้นทางใบบางท่านนี่เข้าใจผิดนะครับ พอใบไม่มีก็ไปซื้อพวกฮอร์โมนต่างๆมาให้ทางใบนะครับซึ่งทุเรียนรับไม่ได้ และยิ่งไม่มีใบที่ เป็นใบเขียวนะครับก็ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารเองได้นะ ก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมเน้นเรื่องราวของ การดูแล ทางดินเป็นหลักนะครับการให้ปุ๋ยเราก็ต้องให้ รอบๆรัศมีนะครับ เรื่องราวของเคมีนะครับ ให้ได้เลยนะครับตอนเล็กๆเราก็ให้พวก ปุ๋ย เคมีหนึ่งช้อนกาแฟนะครับสิบห้าวันครั้ง ก็รอบๆทรงพุ่มนะครับหมายถึงทุเรียนปลูกใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็อินทรีย์นะครับ อย่างน้อยหนึ่งแก้วน้ำนะครับปุ๋ยอินทรีย์ ก็สลับกัน นะครับให้ให้ไม่ใช่สลับนะครับ คือท่านให้ให้เคมีปุ๊บท่านก็หว่าน อินทรีย์เลยนะครับหนึ่งแก้วน้ำตามไป เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์นี้ก็จะมีธาตุอาหารรองนะครับเป็นหลัก ธาตุอาหารหลักนี่มีน้อยนะครับเพราะนั้นเราเติมธาตุอาหารหลักด้วยเคมี แล้วก็ธาตุอาหารรองตามไปด้วยอินทรีย์นะครับทุเรียนของท่านก็จะ ตัวดีนะครับเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่ช่วยเรื่องราวของการ ปรับสภาพดินนะครับท่านจะเห็นที่ข้างกระสอบก็จะเขียนไว้แบบนั้นนะครับ ทีนี้ในช่วงแรกนะครับในช่วงแรก ช่วง หกเดือนถึงปีแรกนะครับการแต่งกิ่งท่านก็ไม่ต้องก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับ อพอเขาโตมาได้สักระยะหนึ่งเกือบเกือบปีนะครับ เราก็ค่อยๆแต่งนะครับนี่เป็นทุเรียนระยะชิดนะครับ เราก็ค่อยๆแต่งนะครับ เรื่องราวของน้ำของปุ๋ยบอกไปแล้วนะครับว่าอย่างน้อยเดือนละครั้งหรือสิบห้าวันครั้ง เราต้องขยันให้นะครับน้อยๆแต่ว่าบ่อยครั้ง แล้วก็การ เลี้ยงกิ่งนะครับช่วงแรกๆนี้นะครับ เราก็จะ เลี้ยง ไปก่อนนะครับก็คือเลี้ยงด้านข้าง ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะครับคือ ให้มัน เป็นกิ่งด้านซ้ายแล้วก็กิ่งด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับเราก็ต้อง ตัดออกนะครับตัดออกด้านที่มันมาชิดกับ อีกฝั่งหนึ่งอีกต้นหนึ่งนะครับด้านระยะสามเมตรนี้ครับเราไม่ไว้นะครับเราไว้ระยะ สิบเมตรนี้ครับให้ออกไปนะ แล้วก็เรื่องราวของกิ่งนะครับท่านจะเห็นว่านี่อย่างเช่นสามกิ่งนี้นะครับ ถ้าระยะจริงๆมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะเราจะต้องเอากิ่งนี้ออกก่อนนะครับ กิ่งกลางนี้เอาออกแล้วก็ไปกิ่งนี้ก็เอาออกนะครับ ทางนี้ก็เช่นกันนะครับ กิ่งถัดมานี่เราก็ต้องเอาออกนะครับ กิ่งนี้ก็ติดกันเราก็ต้องเอาออกเพราะนั้น ในช่วงแรกนะครับ เราอย่าเพิ่งเอาออกนะครับเพราะว่าการ ดูแลทุเรียนระยะชิดนะครับ กิ่งมันเหลือน้อยนะครับ ตอนเล็กๆกิ่งเหลือน้อย เราไม่ให้เป็นพุ่มเราให้เป็นแผ่ เหมือนกับใบพัด เออเหมือนกับพัดที่เรามาวีนะครับเป็นแบนเหมือนตาลปัตรพระแบบนั้นนะครับเราเอา ให้มันกางออกอย่างนั้นถ้าหากว่าเราเอา พวกใบนี้ ออกไปมากเกินไปกิ่งก้านออกมากเกินไป ก็ไม่มีอะไรที่จะสร้างอาหารนะครับให้กับต้น แล้วก็เรื่องราวของการตัดหญ้านะครับ การดูแลโคนต้นท่านจะต้องทำก่อนใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะครับทำก่อนนะครับเน้นว่าทำก่อน อ่าก็ตัดหญ้าไว้อย่างนี้ครับหญ้านี่กองไว้เลยนะครับหญ้าที่ร่วนๆแบบนี้นะครับท่านกองไว้เลยเพราะว่า อ่ามันก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับทำให้เรา มีปุ๋ยอินทรีย์ใช้นะครับนี่ ท่านดูนะครับเยอะแยะเลยนี่นะครับ ต่อไปมันก็เน่าเปื่อยผุพังนะครับ ที่สำคัญนะครับพวกไส้เดือนอะไรต่างๆนี่ ก็จะ มากินเป็นอาหารเพราะเขา เขาจะ ชอบมาอยู่ใต้หญ้าที่เราตัดนะครับแล้วก็ เยี่ยวลงไปถ่ายมูลลงไปมันก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับท่านก็ทราบกันอยู่แล้วว่า มูลแล้วก็เยี่ยวของไส้เดือนนี้มีประโยชน์มากนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับคือหลักๆให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ อย่างน้อยนะครับอย่าให้เกินเดือนต่อครั้ง แล้วก็ปริมาณการให้นะครับ ก็ตามปริมาณขนาดต้นนะครับ แล้วก็ท่านที่ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักทายมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ เพราะว่า คลิปแต่ละคลิปนะครับ ถ้าเรา พูดละเอียดทั้งหมดมันก็ยาวมันก็นานนะครับ อันนี้ผมก็พูดประมาณ หลักๆนะครับ สรุปอีกครั้งก็คือ หนึ่ง ให้ปุ๋ย อินทรีย์และเคมีนะครับ พร้อมกันเลย ช่วงเล็กเราก็ให้แค่หนึ่งช้อนชาหรือว่าหนึ่งช้อนกาแฟ โตขึ้นมาหน่อยก็เพิ่มเป็นสองช้อนสามช้อนนะครับ อันนี้ท่านสามารถ ขอคลิปจากผมได้นะครับ เรื่องของปุ๋ยเคมี แล้วก็เรื่องของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ให้พร้อมกัน หนึ่งแก้วน้ำทุกครั้งไปนะครับ สองเรื่องการให้น้ำนะครับ ท่านต้องสังเกตน้ำให้เป็น อย่าให้โคนต้นแฉะนะครับ อย่าให้โคนต้นแฉะ ถ้าแฉะแล้วก็น่ากลัวครับ อันตรายกับกับโคนต้นทุเรียน ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่ของ เอ่อ พวกเชื้อราตัวร้ายนะครับ แล้วก็ก่อนจะใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะครับสามก่อน ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะครับ เราก็จะต้องมีการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าปรับวัชพืช นะ แล้วก็ถ้าหากว่า ท่านปลูกไม่มากท่านก็สามารถที่จะ เอาไม้แหลมนะครับ มาปักรอบๆทรงพุ่มแล้วก็หยอดลงไปนะครับ ลึกประมาณสัก สองสามเซนนะครับหรือว่าหนึ่งนิ้วไม่เกินสองนิ้วนะครับ ใช้ไม้แหลมๆปักลงไป แล้วก็หยอดปุ๋ยตามรูนั้นนะครับแต่ถ้าท่านปลูกมากๆนะครับ ท่านก็ หว่านนะครับ หว่านแล้วก็เปิดน้ำทันที ท่านต้องเปิดน้ำทันทีนะครับ กรณีหว่าน เพราะว่าถ้าท่านไม่เปิดน้ำทันทีนะครับธาตุไนโตรเจนก็จะระเหิดระเหยไป ในอากาศนะครับทำให้เราสูญเสียปุ๋ยนะ เพราะนั้น เราจะต้องเน้นเรื่องราวของน้ำในวันแรก ถึงสามวันนะครับ วันแรกให้ปุ๊บ ก็รดน้ำทันที แล้วก็ให้น้ำต่อเนื่องสามวันนะครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยนี้ละลายเร็วนะครับ เฉพาะเคมีนะครับ อินทรีย์ก็จะ ละลายช้านะครับ จะอยู่ ตรงโคนต้นนะครับ แต่เคมีนี้ต้องรีบให้ละลายเร็วนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเคมีทุเรียนสามารถที่เอาขึ้นต้นได้ ได้เร็วนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เร็ว ก็สัปดาห์สองสัปดาห์ท่านก็จะเห็นผลว่า เขาดึงไปใช้แล้วนะครับ ส่วนอินทรีย์ก็จะปรับปรุงดินนะครับ เพราะว่าใน ปุ๋ยอินทรีย์เราจะเน้นเรื่องราวของการปรับสภาพดิน นะครับ ให้เหมาะสมในการเจริญเติบโต ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็อาจจะมีเรื่องราวของดินเป็นกรด ซึ่งเหมาะสมกับการเจริญของ เชื้อรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องราวของการแต่งกิ่งก็คือเรา แต่งให้เป็นกิ่งแผ่แบนนะครับ เดี๋ยวให้ท่านดูอย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะแบนแบบนี้นะครับนี่ จะแบนเหมือนกับตาลปัตรพระนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ นำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้มาตัดหญ้าก็ทำคลิปให้ท่านได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ารอบที่จะต้องให้ปุ๋ยนะครับก็มา ตัดหญ้านะครับแล้วก็มาอัปเดตให้ท่านได้ชมกัน นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าสวนไม่ค่อยได้ลงแปลงสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ